โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ปี 2015 รถมือเดียวป้ายแดง ของแต่งช่วงล่างราคาหลักแสน รถเช็คศูนย์ตลอด เลขไมล์วิ่ง 116,000 กิโลเมตร รุ่น 2.8V เครื่องยนต์ดีเซลขับ 2 เบาะหนังแท้เบาะหน้าปรับไฟฟ้า ล้อแม็กขอบ 18 ยางปี 2022 พวงมาลัยมัลติฟังก์ชั่นแอร์ดิจิตอล จอทัชสกรีน ระบบนำทางครูซคอนโทรล โช้คโปรเฟนเดอร์หน้าปรับ 16 โช้คหลังโปรเฟนเดอร์ซับแทงปรับ 8 กันโคลง AC พาวเวอร์ ด้านหลัง กันโคลง AC พาวเวอร์ ด้านหน้า จานเบรกซิ่งเปลี่ยนใหม่ AC พาวเวอร์ รถมือเดียวป้ายแดงของแต่งช่วงล่างราคาหลักแสน เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบไฟระบบเบรกทั้งระบบ ไม่มีชน ไม่ตัดต่อ น้ำไม่ท่วม บอดี้สวย สีรอบคันสวย รถเช็คศูนย์ลอด เครื่องดีช่วงล่างดีภายในสวยเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันเครื่องเกียร์ 1 เดือน หรือผู้ซื้อสามารถซื้อประกันเครื่องเกียร์เพิ่มเองได้ 1-2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ราคา 745,000 บาท ค่างวดเริ่มต้น 14,000 บาท ส่งได้ 4-7 ปี ลูกค้าเลือกได้ ดาวน์เริ่มต้น 2-30,000 บาท ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ประกันภัยผู้ซื้อจ่ายเอง ซื้อเงินสดไม่มีแวต 7% ดอกเบี้ย เริ่มต้น 2.89 ถึง 8.0 สนใจติดต่อ 0864234699 รถบ้านบางเขนออกง่ายทุกอาชีพ